สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบอนสี อีกตัวหนึ่งซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เช้าๆนะคะ เราไม่เครียดนะคะ เราไม่เครียดกับกิจวัตรประจำวันเราวันพักผ่อนสบายๆนะคะ พี่กันตรีก็จะพามาชม สวนบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ นะช่วงนี้ เสียงอาจจะแปลงๆไปนิดนึงเพราะว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดก็ ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยงามมากๆเลย มีเอกลักษณ์โดดเด่นซึ่งไม่มีใครเหมือนนะคะ ใบเขาสวยนะใบเป็นสีม่วง นะคะกลมนะคะ นะใบเป็นสีม่วงอันนี้เป็นหูของเขาไม่มีใครเหมือนนะคะ นะลักษณะของม่วงมงคลเนี่ยไม่มีใครเหมือนเลย นะ ประมาณนี้สวยงามนะคะเพื่อนๆ บอนสีม่วงมงคล อันนี้ก็ออกต้นเล็กมาอีกนะคะ ปุ๋ยอย่าขาดน้ำอย่าขาดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของ ฤดูหนาวแล้วนะคะบอนสีทุกต้นนะคะ เตรียมตัวทิ้งใบนะพูดตรงๆเลยให้เพื่อนๆก็ เตรียมรับสถานการณ์ไว้ไม่ต้องตกใจนะคะ นะ ตอนนี้น้องเขาจะทิ้งใบกันละ นะสิ่งสำคัญน้ำปุ๋ย อากาศนะคะ อากาศช่วงนี้ก็เริ่มแรงๆละเริ่มจะแรงแดดจะแรงละก็ให้น้องอยู่ในร่มนะคะอยู่ใต้ร่มไม้ก็ได้ นะคะถ้าแดดแรงมากเดี๋ยวใบจะไหม้ใบไหม้หมดเลย อันนี้ไม่ค่อยได้แดดเลยนะเพื่อนๆเนาะ ม่วงมงคลต้นนี้ มีอยู่3ต้นนะคะแตกมาใหม่ ที่เห็นอยู่นี่คือบอนแตกมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆม่วงมงคลในเวลาเขายุบไปนานเลยนะหลายเดือนเลยกว่าจะขึ้นมานะคะ วันนี้ก็น้องก็ ขึ้นมาให้เราละ นะแต่ว่า จะรอดหรือไม่นะคะจะรอดถึงไม่จนถึงเดือนเมษาเนี่ย นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ บอนสีกำลังจะทิ้งใบนะเพื่อนๆ ปุ๋ยที่ใช้ก็ออสโมโคสสุดนะคะเห็นไหมคะเม็ดสีเหลือง นะสับกับสลับกับ ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะใช้ตัวนี้นะคะบอกใครเนี่ยพี่กันตรีก็จะบอกนี่แหละ เพราะเราใช้จริงๆนะคะเราไม่ใช่โกหก เราใช้จริงๆแล้วก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดู นะคะ ตัวนี้ใช้จริงๆเลย นะเดี๋ยวไปดูอีกต้นนึงไปดูม่วงมงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมเนาะ ม่วงมงคลอีกหนึ่งต้น นี่นะคะเพื่อนๆม่วงมงคลต้นนี้ อันนี้มีอยู่ต้นเดียว นะคะ ม่วงมงคล ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นนี้ น้องบอนสีชายชล บอนสีชายชลเพิ่งได้มานะคะ นี่นะคะคือชายชลนะคะเพื่อนๆ ได้มาทีแรกมาอยู่3ใบเนาะ ได้น้องได้ใบขึ้นแตกขึ้นมาใหม่อีก3ใบแล้วเดี๋ยวขึ้นมาอีก1หลอด ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะพี่กันตรีก็ใช้ ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังรสไปนะคะน้องก็แตกขึ้นมานะตัวนี้คือใบของ ชายชลนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ความสวยของเขา ตอนที่แพงๆเราซื้อไม่ได้นะคะตอนนี้ เพื่อนๆจะซื้อก็ซื้อเก็บไว้เลยนะคะตอนนี้หาเก็บไว้เลย มีอะไรที่ซื้อได้เก็บไว้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ราคาบอนสีก็ เบาๆนิดนึงนะคะ เบาลงมาละ เนาะไม่แพงเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนอย่างพี่กันตรีบอกว่าตัวเนี้ย ใบละพัน นี่ก็น่าจะประมาณ 7,000 เนี่ยตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ได้น้องมาละนะคะชื่นใจ ดูเขาป้ายเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดู ป้ายสวยป้ายเยอะเลยนะคะ เห็นไหม นะคะ เช้ามาก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมน้องบอนสีนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ละใกล้จะ ทิ้งใบกัน นะคะ แต่เราก็มีวิธีช่วยนะคะช่วยให้เขาแตกมาไว นะ บอนสีชายชล